อ้าวก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ4 ปีนะครับ ก็ เร็วเหมือนกันเร็วมากๆแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังแบบว่าเบบีก็ยังแบบว่า support เราสองคนน่ารักมากๆวันนี้ก็ได้เข้าแบบไปดูในแท็กด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เห็นนะครับ
เออตั้งแต่เช้าแล้วอะวันเนี้ย
ใช่
เออแต่วันนี้ฉันตื่นสายอะฉันก็เลยมาช้า
กันตื่นเช้าเพราะว่าเขานัดตัดผมเช้า
อ๋อเหรอเออก็ว่าทำเช้าจังวะ
อืม
เออ Happy birthday นะคะเบบี4 ขวบแล้ว4 ขวบนี่ประมาณอนุบาลอะไรอะ ไหนลองขอบคุณกันละกันอ้าวพี่กวาง
ขอบคุณ
พี่กวางชงว่ะ
ขอบคุณที่ วันนั้นตอนไปถ่ายน็อตมีเขาถ่ายเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังไม่กลับนะยังอยู่เล่นต่อที่กองนะครับเหมือนให้กำลังใจ
ฉันเหรอ
อืมก็ที่ปะปียังไม่กลับไงที่กลับมืด
อ๋อ เออก็เสร็จประมาณ5 โมงกับประมาณ2 ทุ่ม
อืม
ใช่แต่กัดแขนแล้วเป็นไง แขนเขียวจ้ะอยากให้ดูมาก